วันนี้ก็จะมา unbox กันนะคะ วันนี้ซื้อสีน้ำมาใหม่ นี่ของแถมเขาแถมมา1หลอดนะคะ เป็นสีน้ำสีออกชมพูค่ะ สีโรส มาค่ะ เราจะมาแกะสีน้ำอันที่เราซื้อมากัน สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสีน้ำ Holbein นะคะ ก็อันนี้ที่ซื้อมาจะเป็น 24 สี ซื้อจากใน Shopee ค่ะ ก็ราคาประมาณ 1,800 บาท เดี๋ยววันนี้ก็จะมารีวิวให้ดู แล้วก็อันนี้ซื้อจากร้านสมใจนะคะ ราคาน่าจะประมาณ นี่มีราคาติดไว้ค่ะ ราคา 95 บาท จะเอามาใส่สีอันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวตัวสีน้ำก่อนเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาสีมาบีบใส่ถาดสีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองระบายให้เห็นนะคะว่าสีแต่ละสีจะออกมาเป็นยังไง เราก็เตรียมทำฉาดสีเอาไว้แล้วค่ะ ชอบ feeling การระบายนะคะ รู้สึกแบบระบายแล้วสีมันสวย อาจจะเป็นเพราะสีมันใหม่ <laughs> ได้กล่องใหม่มานะคะ ก็เลยกำลังเห่อค่ะ สีที่ได้ออกมาค่อนข้างสดใสเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาลองวาดรูปกันให้ดูอีกทีนะคะ ในคลิปต่อๆไปด้วยสี Holbein ค่ะ